นั่นเหรอบานาฮิลอยู่บนเขาลูกนั้นเหรออ้วน
อ้วน เออเสื้อสวยนะ
แหมไอ้บอกแล้วมันเขาจะลอกด้วยมัน อยู่กับแบบ ยุคสมัยอะไรชาติสมัย พยายามเลือกลายที่มันใส่ได้
อันนี้เป็นร้านกาแฟ signature ของที่ฮอยอันเลยนะ ชื่อไซโฟคอฟฟี่ เออมันชั้นดาดฟ้าเขาจะถ่าย รูปกันเยอะมากเลย มันจะเห็นเมืองฮอยอันเก่าทั้งเมืองเลย ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามมาก เนี่ยเป็นจุดที่ คนไทยมาเช็คอินบ่อยมาก อ๋อ นี่เป็นมะพร้าวแห้งอยู่
อืม ดีอ่ะ เรื่องที่คนมาบีบแต่ปิ๊บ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 อะ <laughs> นางคงลุ้นตลอดทาง เออเขาพายเก่งว่ะเขาพายคัด
อันนี้จะเป็นเรือ กระด้งครับ ใครที่มาฮอยอันเนาะก็จะมา เป็นเรือที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะ ใช่เขาก็จะพาเราไปตาม ป่ามะพร้าว
Where you from?
From Thailand.
From Thailand.
Thailand.
Yes.
อ่า
Okay, Thailand, Kayo.
โอเค
Thailand number one. Thailand, Thailand number one.
Number one, number one. This is coconut.
Muốn muốn bao bao.
อ่า
จ๋า
เป็นผู้บ่าวเวียดนาม
ดีก็มีรายได้เนาะชุมชน
อืม
อ๋อเหมือนป่าแม่น้ำอะเนาะ
อืม
Okay,
ครับ
for photo.
Take a photo. ว้า กินข้าวมาอยู่นะกูอ้วกไปแล้วเนี่ยอ้วน อ้าว
คือตอนนี้ตุลกับพี่เนอร์อยู่ที่ย่านเมืองเก่าฮอยอันนะครับซึ่งเมืองฮอยอันเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองดานังเนี่ยไม่ไกลประมาณ30กิโลและเป็นเมืองมรดกโลกตึกเขาจะเป็นแบบ สีพาสเทลอ่ะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ด ก็คือถ่ายตรงมุมไหนก็สวยอะบอกเลย
ใช่พิซซ่าเวียดนามอร่อยค่ะพิซซ่านี่อร่อย
เป็นย่านเมืองเก่าเมืองฮอยอันครับแล้วนักท่องเที่ยวจะเยอะมากคือมันมีจุดสถานที่สำคัญหลายจุดเนาะแล้วเราก็ต้องเหมือนกับต้องซื้อตั๋วเที่ยวอ่ะประมาณ150 บาทเขาจะให้เราไปเข้าชมจุดต่างๆได้เนาะแต่ว่า ตุลกับพี่เนิร์ไม่ ได้ซื้อแค่ไปเดินชมย่านเมืองเก่าแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคซึ่งเมืองเนี้ยแนะนำว่าคือยังไงก็ต้องมาเมืองสวยมากถ่ายมุมไหนก็สวย